ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในความร่วมมือด้านยานยนต์ที่ไม่ธรรมดาและล้ำสมัยที่สุดแห่งยุคกับ Toyota Honda Hilux 310 รุ่นปี 2026 ใช่แล้วครับ สองยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นอย่าง Toyota และ Honda ได้จับมือกันพัฒนาปิกอัพสุดล้ำที่ทั้งทรงพลัง แข็งแกร่งและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ที่พร้อมจะเปลี่ยนโฉมหน้าของตลาดรถกระบะไปตลอดกาล ชื่อ Hilux เป็นตำนานในโลกของรถกระบะเป็นที่รู้จักในด้านความทนทานความน่าเชื่อถือและการใช้งานแบบไม่ซับซ้อนส่วน Honda ก็นำเสนอวิศวกรรมที่ล้ำหน้าเทคโนโลยีไฮบริดที่ยอดเยี่ยมและความสบายระดับพรีเมียมเมื่อ DNA ของทั้งสองแบรนด์ถูกรวมเข้าด้วยกัน จึงได้ออกมาเป็น Hilux 310 รถกระบะที่ไม่ได้ถูกสร้างมาแค่ให้ลุย แต่ยังใส่ใจเรื่องความสะดวกสบาย ประสิทธิภาพและเทคโนโลยีอัจฉริยะในทุกมิติ ใต้ฝากระโปรงของ Hilux 310 รุ่นใหม่นี้คือขุมพลังสุดโหดเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดเทอร์โบขนาด 3.1 ลิตรที่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่ให้กำลังสูงสุด 310 แรงม้า และนั่นคือที่มาของชื่อ 310 นั่นเองมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของพลังบิดและวิศวกรรมอัจฉริยะ ให้แรงบิดมหาศาลสำหรับลากจูงและลุยทางวิบาก พร้อมความประหยัดน้ำมันและการปล่อยมลพิษที่ลดลงเมื่อเทียบกับรถดีเซลทั่วไป ระบบไฮบริดยังช่วยให้ได้แรงบิดทันใจ ตอบสนองฉับไวทั้งทางเรียบและทางลุย โครงสร้างแชสซีของโตโยต้าที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง ถูกผสานเข้ากับระบบกันสะเทือนหลังแบบ multi-link ของ Honda ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้ถนนขรุขระ ไม่ว่าจะบรรทุกของออกทริปกับครอบครัวหรือขับขึ้นเขา Hilux 310 ก็รับมือได้อย่างมั่นใจสำหรับสายออฟโรดโตโยต้าก็ไม่พลาดใส่โหมดขับเคลื่อนหลายแบบ ดิฟล็อกหลังระบบควบคุมความเร็วขณะไต่เขาและการลุยน้ำได้ลึกถึง 800 มิลลิเมตร รูปลักษณ์ภายนอกของ Hilux 310 ก็โดดเด่นไม่แพ้กันด้วยกระจังหน้าดีไซน์ดุดันไฟหน้าเลดแบบยกสูงซุ้มล้อบึกบึนฝากระโปรงมีสันนูน ด้านล่างติดตั้งชุดกันกระแทกล้ออลลอยลายใหม่และกันชนที่ออกแบบให้พร้อมลุยจริงจัง มันดูแข็งแกร่งพอสำหรับไซต์งาน และดูเท่พอสำหรับวิ่งในเมือง เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงอิทธิพลของ Honda อย่างชัดเจนภายในของ Hilux 310 ไปอีกระดับด้วยวัสดุพรีเมียมและเทคโนโลยีล้ำสมัย หน้าจอคู่แบบใหม่ หนึ่งคือหน้าจอสัมผัส 12.3 นิ้วที่ทำงานด้วยระบบ H Smart OS ของ Honda และอีกหนึ่งเป็นหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอัปเดตผ่าน OTA ผู้ช่วยสั่งงานด้วยเสียง และระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก JBL เบาะหนังพร้อมระบบระบายอากาศ แสงไฟภายในแบบ Ambient Air ระบบปรับอากาศแยกอุณหภูมิและช่องเก็บของอัจฉริยะครบครัน ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน Hilux 310 มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense และ Honda Sensing รุ่นล่าสุดทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทาง ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเบรกอัตโนมัติเตือนรถตัดหลังและกล้องรอบคัน 360 องศาทั้งแข็งแกร่งและฉลาดในคันเดียว สิ่งที่ทำให้ Hilux 310 โดดเด่นคือบุคลิกแบบสองโลกในคันเดียว เหมาะทั้งคนที่ทำงานกลางแดดลุยไซต์งาน และคนที่อยากขับชิลในวันหยุด นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะใช้งาน แต่มันคือรถที่สะท้อนไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้รับเหมานักผจญภัย หรือคนเมืองที่ชอบความสูงโปร่งและภาพลักษณ์แบบปิกอัพ Hilux 310 ก็ตอบโจทย์ทุกด้าน การที่โตโยต้าและ Honda จับมือร่วมกันสร้างรถกระบะถือเป็นความร่วมมือที่หายากมากในวงการยานยนต์ และผลลัพธ์คือรถที่รวมข้อดีของทั้งสองแบรนด์ ความทนทานและการลุยของโตโยต้ากับเทคโนโลยีและความพรีเมียมของ Honda ไว้ในแพ็กเกจเดียวที่ทั้งฉลาดแข็งแกร่งและน่าขับ ราคาจำหน่ายเริ่มต้นราวๆ 1,500,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจสูงถึง 1,980,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปไฮบริด 4x4 ซึ่งถือว่าแข่งขันได้ทั้งกับรถกระบะแบบดั้งเดิมและรถแนวไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ครบทั้งความทน ความแรงความสบาย และเทคโนโลยีสุดล้ำ Toyota Honda Hilux 310 ปี 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับความร่วมมือสุดเซอร์ไพรส์ระหว่างโตโยต้าและ Honda คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากชมรีวิวรถใหม่ๆเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากเราขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ หากคุณต้องการแพ็กเกจ YouTube แบบเต็ม ชื่อคลิปคำอธิบาย #keyword และอื่นๆ แจ้งมาได้เลยครับ